อันนี้ก็คือของเข้าใหม่นั่นเองนะคะทุกคน อันนี้เป็นช่อดอกไม้คทา Disney ลิขสิทธิ์แท้แน่นอนนะคะทุกคน ตอนนี้เข้ามาทั้งหมด 2 ลายก็คือ Stitch กับ Lotso นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละอันกันเลยอย่างอันนี้นะคะ ก็เป็น Stitch นั่นเอง แบบถือเหมือนจะเป็นขวดน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่แบบว่าน่ารักมาก แล้วก็มีดอกไม้บนหัวด้วย ดูสิ น่ารักมาก แล้วก็คือแบบ เขาตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน มีปอมๆอยู่ข้างในด้วย อันนี้ต่อไปก็จะเป็น Lotso นั่นเองนะคะ ก็คือน้องจะเป็นเวอร์ชั่นถือสตรอเบอรี่อยู่นั่นเองนะคะ ตกแต่งมาให้พร้อมเหมือนกันเลยมีปอมๆมาให้ สามารถมาแลกได้ที่ Prize Shop Joyliday นะคะ สามารถแลกไปให้คนรู้ใจเพื่อนหรือใครก็ตามได้ อันนี้จะใช้ point อยู่ที่ 7,000 point นั่นเองนะคะทุกคน อย่าลืมมาแลกกันนะ บ๊ายบาย